อาศรมดอกแก้วจำปา เวลา 10 นาฬิกา 10 นาที ฝนเทลงมาอย่างแรง ช่างอู๊ดช่างโยน เอาเก้าอี้มา คุณนกก็มาช่วยปัดกวาดล้างพื้นบ้าน เอาลูกชายกับเพื่อนมาด้วย ดีจังเลย โอ้ ตกแรงมากครับ แบบไม่ต้องถามเลย นี่ลูกชายสองคนมาช่วย แก้เสื้อในชื่อนนท์นะ แล้วก็คนใส่เสื้อชื่อหน่อย โอ้ มาช่วยเลย แรงมาก แรงมาก ไม่รู้จะพูดอย่างไร มืดฟ้ามัวดิน ถ้าตกอย่างนี้ท่วม ท่วมพื้นบ้านนี่ขึ้นมา เพราะมันเคยท่วมขึ้นมาจนถึงหลังเท้าผมตรงนี้นะ นี้ก็ขอบคุณพี่ชวลิต ตีศรี จากท่าดุมนะครับ นำเก้าอี้นำโต๊ะมาเตรียมไว้สำหรับจัดงานต้อนรับตำแหน่งประธานบริษัทท้าวไซย คำเลาะทัวร์แอนด์มีเดียจำกัด นี่ก็เจ้าน้อยมาจัดการตกแต่งให้ทั้งหมดนะ จึงได้ดูดีป่านนี้นะ ดูกล้ามนะ ดูกล้าม สาวๆ เห็นน้ำลายไหลยืดเลย <laughs> เฮ้ย ระวังกะเทยนะเว้ย <laughs> ฝนเทลงมาให้นาตูหง